สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube Ford by Am ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากเช่นเดิมนะคะ กดติดตามให้ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูคลิปดีๆในช่องทางของ YouTube แอมต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะมารีวิวเจ้า Ranger นะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงราคา หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทในชุดแต่งเต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งเต็มของแอมนี้มีอะไรให้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ แอมบอกลูกค้าก่อนวันนี้แอมมีโอกาสได้มาส่งมอบรถที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นรถของคุณชาตรีนะคะ จองออนไลน์นะคะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรายังไม่เคยเห็นหน้าตากันเลยนะคะ ทุกๆการจองนะคะ เป็นการจองผ่านเข้าทางช่องทางของบริษัททั้งหมดนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าเจ้า Ranger สีดำคันนี้นะคะ แอมแต่งชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แต่ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนนะ ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหน เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดนะคะ อันดับแรกที่เห็นเด่นชัดนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ทรงเรียบสี two-tone นะคะ สีดำเงาตัดสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดตัวลูกเต๋าอ่าให้ให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ กระจังหน้าค่ะ สีแดงตัดสีดำนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงตัดสีดำนะ แล้วก็สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะไม่มีตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ อันนี้แอมใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยเนาะครอบไฟหน้าค่ะ ใส่เพิ่มให้นะ ตัดสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวคาดสติกเกอร์นะคะ ตรงตรงตรงแก้มข้างตัวนี้แอมก็ใส่ให้นะ ซุ้มล้อค่ะ หก นิ้ว ปากหมุดเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะ แล้วก็ตัวแม็กยาง แม็กยางเป็นของ Oasis นะคะ ยาง Maxxis เจ็ดร้อย Bravo เอ ที นะคะ วิ่งได้กับทุกสภาพผิวบนท้องถนนในเมืองไทยนะคะก็แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะคะตัวกระจกก็เป็นสีดำแล้วนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะ ลูกค้าเลือกเองนะคะ เราส่งลายให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามสิบ ลาย ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นลายนี้มาเรียกได้ว่าเข้ากับตัวชุดอ่าแคปของลูกค้าเลยนะคะ กันรอยมือเปิดค่ะ ใส่ Ranger ให้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ กันสาดไม่มีคู่ตัวโรงงานเราใส่มาเพิ่มให้นะคะ ราวหลังคาสีดำล้วนเช่นกันนะคะ แต่งเพิ่ม แล้วก็ตัวไฮไลท์ของ ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ บรรทุกได้จริง มัดลากมัดได้จริงนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ อ่ะมาด้านหลัง นะคะ ด้านหลังจะเห็นเด่นชัดอีกเหมือนกันนะคะ เป็นตัว กันชนท้ายเหล็กนะคะ มีห่วงลากจูงให้ มีไฟสองป้ายให้ และติดตัวกล้องอมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ดาบหลังค่ะ ตัวเบ้ากันรอยครอบมือเปิดกระบะ liner นะคะ ตัวนี้เป็นของคู่ตัวโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะคะ ไปดูด้านในว่าแอมจะใส่ชุด แต่งอะไรเพิ่มให้ลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับภายในของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะเป็นเบาะผ้าคู่ตัวโรงงานมานะคะ แอมใส่เป็นเบาะหนังให้นะคะ เดินตะเข็บด้ายแดงนะคะ แล้วก็สกรีน Ranger All New ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสุดนะคะ จะเป็นจอ Android ขนาด แปด นิ้วนะคะ กล้องบันทึกหน้านะคะ ใส่ให้เพิ่ม ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ก็ยังย้ำลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ว่าไม่มีการชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ ตกลงไว้แค่ไหนจ่ายแค่นั้น ไม่มีชาร์จเพิ่มทุกกรณี เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้านะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหารถฟอร์ดอยู่ตอนนี้อยากได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้รถแต่งสวยๆนะคะ ทักเข้ามาหาในช่องทางของ YouTube แอมได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ในช่องทาง YouTube ของแอมนะคะ ฝากกดให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูคลิปดีๆ ในช่องของแอมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตไปส่งรถให้คุณชาตรีก่อนนะคะ อีกประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงบ้านลูกค้าละ เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ